FriendsCraft Official
ฮัลโหลตื่นได้แล้ว
อะไรวะเนี่ย ทำไมมึนเป็นบ้าเลยวะไอ้บอย
โอ้ยฉันก็มึน
บอยน้องพี่
เฮ้ย
ทำไมไม่พูดวะเนี่ย
พวก พวกเจ้ามานั่งที่นี่ก่อน
นี่เป็นใคร
นี่อะไรเนี่ย
แล้วคนคนที่เป็นใครวะเนี่ย
อ่ะ
นั่งก่อนเดี๋ยวฉันเล่าทีหลัง เอาละ
มึนบ้าเลย
ถือไว้คนละหนึ่งคนละหนึ่งเล่มเนาะ นี่คือเอาเอาเฮ้ยอะไรกัน เออ
มันคืออะไรครับท่าน
อ่ะเขียนชื่อ
ชื่อเหรอ
ใช่ ฉันจะส่งมอบพลังให้จะให้พวกแกช่วยโลกใบนี้ไว้
ชื่อ พพลังเนี่ยนะ
ใช่พลังแบบฉันไงล่ะฮ่าฮ่าฮ่า
เขียน
ก็
แล้ว
ชื่ออย่างเดียวใช่ไหมเนี่ย
ใช่ก็แลกวิญญาณไง
ทำไมผมต้องไปแลกวิญญาณด้วยเนี่ย
ก็โลกเจ้าอ่ะ มีอะไรอีกหลายอย่างที่ต้องทำ และต้องแก้ไข ตอนนี้มันปั่นป่วนไปหมดแล้ว
โอ้ยผมตาลายไปหมดเลยอะ
อ่ะนี่ใช้ได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นต่อหนึ่งชีวิต
อย่าอะไรเนี่ย
ยาไว้ทำให้กายร่างเป็นมนุษย์ ที่แบบทรงพลังที่สุดเหมือนฉันยังไงล่ะฮ่าฮ่าฮ่าดูตาฉันสิ
อ่า
ฮ่า
ฉันว่าเขาน่าจะเพี้ยนแน่เลย
บานแน่ๆเลยดูดิ
เฮ้ย อะไร
เก็บ
ว่าอะไรเมื่อกี้ว่าอะไรนะ
เปล่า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 ครับเปล่าครับ
เอาละเชิญทางนั้น ทางนู้นน่ะเดินตรงไป
เอาแล้วที่เก็บแล้วที่สมุดเขียนชื่อพี่เขาไปไหน
ไอ้บ้าทางนั้นมัน ตกนะเว้ยจะเอาไงเนี่ย
ไปเดินต่อไป
ไปก็ได้
ไปก็ได้ครับ
เจ้าไม่ต้องเขียน
โอ้ยทำไม
เอาแล้วตุ๊ก
ส่งมาให้ข้าหรอก
แกไม่พูดเลยวะเนี่ย
ข้ารู้หมดแล้วไปเดินตรงอีก
อ่าไปไปให้ อ่านด้วยนะ
ลาก่อนพวกเจ้า
ฮะว้าไม่
โอ้ย ตบเอออย่างนั้นแหละเออ
โหลตื่นตื่นได้แล้วเอ้ยดิงดอง
เอาเอาเอาพ่อมาเรียกพี่
อ๋อ
โอ้ย
ไม้ พี่ไม้ตื่น
อ๋อ
กินข้าว
พี่ไม้
ไปกินข้าว
โอ้ยบอยเอ้ยพี่ไม่ได้นอนเลย
ลูกเอ้ย
พ่อเรียก
เมื่อคืนน่ะ
พ่อเรียกไปกินข้าวเร็วเร็วมาเร็ว
เอ้ยเจ็ดบาทมาแล้วเหรอตอนล่าสุด เอ้ยนั่งดูก่อนดีกว่าสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะ
ใช่ เดี๋ยว ไปกินข้าวก่อนพี่
กินข้าวเอ้ยกินข้าว
เฮ้ยพ่อมาเรียกดีกว่าชิบหายแล้ว
เร็ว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 
บอยทำไมรีบไม่รีบปลุกพี่วะเดี๋ยวโดนพ่อด่า
เอาผมปลุกว่าพี่มานั่งดูเจ็ดบาทแบบ
เปิดประตู <coughs> เอาคุณพ่อไปไหนแล้ว พ่อครับ
อ๋อสงสัยพ่อเขาต้องหนได้
พ่อไปไหนอ่ะ
อยู่นี่อยู่นี่
อ๋อดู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 
อ๋อ
พ่อนี่เดินเร็วชาวบ้านเลยนะเนี่ย
โอ้
นี่แม่แกทำกับข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวพ่อนั่งดูข่าวแป๊บนึงเฮ้ย อ้าว
คุณแม่ครับ
อ้าวมาแล้วเหรอลูก
อรุณสวัสดิ์ครับคุณแม่
ๆอรุณสวัสดิ์จ้า
เป็นไงบ้างคุณพ่อวันนี้ข่าวโอ้โหข่าวพ่อเปิดข่าวหน้าไหนเนี่ย
ไม่รู้นะเออ
จอดำเมี่ยมเลย
แป๊บนึงนะเหมือน
ข่าว
จอหายไปละ
ทีวีผมเพิ่งซ่อมทีวีไปเมื่อวานนี้นะพ่อนะอย่าทำพังอีกนะขอร้องเถอะ
โอ้ได้เลยได้เลย
โอ้ย วันนี้ทำอาหารอะไรเหรอคุณแม่
วันนี้เราจะมาเป็น วันนี้เราจะมาเป็นบาร์บีคิวนะลูก
บาร์บีคิวบอยอยากกินปะ
ๆแล้วก็สเต็ก
อยากกินมานานแล้วพี่
แม่เสียงเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย
โอ้ แม่เขาต้องการน้ำผึ้งมะนาว
โอเคที
น่าจะใช่แล้ว
โทษทีช่วงนี้เจ็บคอหน่อย
อ๋อ
ว่าแต่นะ คุณพ่อครับ คนในรูปคือใครเหรอ
อืม ในรูปเหรอ อ๋อคือคือปู่ทวดของพวกเจ้าไง เท่ไหมอ่ะ
ปู่ทวดเหรอ
นี่ค่ะ
ใช่
เขาคือคุณพ่อของ คุณพ่อของคุณพ่อนะ
ใช่แล้วนะลูกเอ้ย
แล้วทำไมเขาถึงเสียชีวิตล่ะ
เพราะเขาไปจับเอ่อโปเกเขาเป็นโปเกมอนเทรนเนอร์นะเขาจะโดนเทพแดกไปแล้วนะ
โปเกมอนเทรนเนอร์เหรอเนี่ย
ใช่ไปจับเทพมั่วซั่วแล้วก็โดนกินไปละ
โอ้ย น่าสงสารชะมัดเลยนะคุณปู่เอ้ย
นั่นแหละ ประมาณนั้น
ไปกินอาหารกันเถอะทุกคน
ข้าว
เอ้ย
แอปเปิลโอ้ยแอปเปิลอัพเตอร์
อ๋อโทษโทษทีโทษที แล้วคุณแม่ไม่กินเหรอ
ไม่กินค่ะตอนนี้ ให้ลูกๆกินก่อนเลย
เอาน่ะคุณแม่มากินกันโอ้โหคุณแม่ใจดีคุณพ่อเร็วมากินข้าวก่อน
โอ้ยกินทีหลังกินทีหลัง
ข้าว
โอ้โหยืนดูด้วยนะคุณพ่อเอ้ยไม่ นั่งก็ได้นะคุณพ่อนะเมื่อยไหมเนี่ย
เอ้ยนี่อะช่องนี้ช่องนี้ติดไหมเนี่ย
ไหนอะ ไม่เห็นติดเลยคุณพ่อ
เอา
ทีวีพังเดี๋ยวมั้งพี่
เอาพังอีกแล้ว
เฮ้ยโอ้โหคุณพ่อดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คุณพ่อระวังคุณแม่ด่านะเนี่ย
เอาเอาโทษทีเอาเฮ้ย ติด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 
คุณพ่อดูผู้หญิงมาพลอย
เออเขาดูแฟนผมอะพี่
โอ้คุณ โอ้คุณพลอยนี่สวยจังเลยเอาอะไร
นี่คุณคะคุณคะดูอะไรเนี่ยหึ
อ๋อคุณพลอยคุณพลอยเห็นไหม
กลับดีกว่าพี่ผมว่าพี่
ปอยไหน
กินข้าวเลยว่าพี่ว่านะหิวพอดีครับเคลียร์เองแล้วกัน
อ๋อ
มานี่เดี๋ยวนี้
เฮ้ย ครับบอย
ผมว่าเรากลับบ้านดีกว่าพี่เรา
ปล่อยให้เขาเอ้ยบ้าน่ะวันนี้ต้องทำเอ่อต้องอะไรนะ
โอ้ตกปลาตกปลาใช่ใช่
โอ้
เรื่องนี้ไว้ทีหลังกัน
ตกปะ
คุณแม่คุณแม่ใจเย็นคุณแม่ดาวโบรคำ
ไปละบาย
ปลา
ดาวคุณแม่เอ้ย
เดี๋ยว
ใจเย็นนะคุณพ่อเขาก็แค่แบบเป็น
เดี๋ยวคุณพ่อกลับมาเมื่อไหร่นะเดี๋ยวจะเอาตะหลิวตีตูดให้ลายให้ลายเลย
โอ้
ได้ได้ได้
เกิน
เหมือนเก่ง อุ้ยโทษที
ไปเดี๋ยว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 มึงกลับมากลับมาใหม่กลับมาใหม่มึงดูดิ monster เต็มหมดเลยอ่ะ
อ๋อทีม
มันมืดแล้วอ่ะ มันมืดแล้วอ่ะ
ลอยอยู่ด้วยเยี่ยมเราดูดิ
เอาซอมบี้จิ๋วเหรอ
เดี๋ยวพี่ไว้เดี๋ยว
สมพงษ์ สมพงษ์
เฮ้ยดูหนังกันก่อนแล้วกันนะบอยนะก่อนจะไปทำงาน
เฮ้ยพี่
โอ้
นารูโตะ
โอ้ my god นี่มันอิทาจิ
โอ้โหเทเด็ดเน็ตกระเจ้ากระจกกระเจ้า
โอ้โหแล้ว
มาคุณแม่เตรียมพร้อมแล้ว
แล้วทำไมภาพมันค้างอยู่ตรงเนี้ยบอกให้ไปติดเน็ตใหม่ไงโอ้
ฮัลโหลฮัลโหลเอา
ปิดก่อน
คุณแม่ทำอะไรอย่ามาบอก
จะไปทำงานนะ
ก็เราจะไปตกปลากันไง
ใช่ใช่มานะตามมา
ตามตามคุณพ่อเลย
งานนี้อีกแล้ว
เอาทำงานเร็วๆจะได้ดูการ์ตูนไงฮ่าฮ่าฮ่า
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ครับผม ดีใจชะมัดเลยแฮะ
นี่ตามมาตามมา
แต่เราไม่วันนี้ไม่เกี่ยวข้าวกันเหรอ
เออตก
วันนี้
ตกปลาก่อน
อะไรครับ
วันนี้พ่อจะมาสอนการตกปลานะนี่นี่คือเหี่ยวเบ็ด
คุณแม่ตกด้วยเหรอเนี่ยวันเนี้ย
ใช่
หรือว่าเป็นวัน
ตกอะไรอ่ะ
หึ
เอาปลาไม่มีอะไร
อะไรเหรอ นี่แหละ
อ้า
ใจเย็นแม่คุณแม่ครับใจเย็นๆ
โอ้โหโหโห
หมั่นไส้แล้ว
โอ้โหโอ้วันดีฮะเหมือนเก่งเอามาไม่เลย
คือผมหยิบมาเลยใช่ไหม
ใช่เลย
หยิบเลยพี่ผมหยิบมาแล้ว
แล้ว โอเค
คลิก
เรา
คุณพ่อ
ขวา
ต้องหาที่ทำเลตกปลาไหมอะพี่
ใช่ ไปไปครับ
พี่ไม่เคยตกปลาแล้วดิ
นี่นี่นี่เดี๋ยวพ่อจะสอนเหวี่ยงเงี้ยเหวี่ยงเหวี่ยงเป็นเงี้ยนะเหวี่ยงอื้อ
เราจะไป เฮ้ยจะ อ่ะฮะแล้วก็
อ่าแล้วก็รออย่างเงี้ย
เฮ้ยพี่ไม้
เฮ้ยคุณแม่คุณแม่เหมือนจะได้
โอ้
พี่ไม้
เฮ้ยเอาหาย
งม งมเลยงม
พี่ไม้
ไม่ไม่ไม่ปลาอยู่นั้นรีบช้อนโอ้โหไม่ช้อนด้วย
โอเค
พี่ไม้พี่ไม้
คุณโดด
นี่
คัดแป๊บนึงนะผมไม่ได้เปิดไมค์ในโปรแกรมอัดเฮ้ยแล้วพูดมาตั้งแต่ตอนไม่ได้เปิด
เนี่ย
ไม่เป็นไรคือว่ามันถือว่าเป็น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่แหละ
เบื้องหลังไปเบื้องหลังกึ่งเบื้องหลังไป เปิดตอนนี้ก็ทันแหละ
โอ้โห ว่าไม่เปิดดีกว่ามั้งเนี่ยเสียงไหม
<laughs>
กูคิดอีกทีกูไม่เปิดดีกว่ามั้งเนี่ย
ใครมาผัดกะเพราในแถวทะเลวะ
ผัดกะเพราอ่ะ
กู กูคิดอีกทีกูไม่เปิดดีกว่า
โอเค
ไม่ต่อเลย ไอ้จ้าจ้าพูดต่อเลยเดี๋ยว แบบตกปลาสอนวิธีตกปลาเลย
ได้นะ
สอง <chuckles>
<laughs>
เอ้ย
มา
เอานี่นะนี่วิธีการตกปลานะ <coughs> เอาเวียงอย่างงี้เออนั่นแหละ
อ่ะให้ผมทำตามคุณพ่อเลยใช่ไหม
แล้วรอ ใช่ใช่ใช่
เหวี่ยงอย่างนี้อ่ะ
อ่าแล้วรอ
เอาอย่างนี้นะ
เอ้ยได้ยังวะ
รอแล้วเรารออะไรกันอ่ะ
รอปลาไง
รอ ก็รอปลาไงพี่
แล้ววิธีการดูปลามายังไงเหรอคุณพ่อ
เนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ยเดี๋ยวมาแล้วเนี่ย
เฮ้ยดีเหรอ
อ้าวโอ้ยไม่ได้
เฮ้ย พี่เฮ้ยพี่ผมนะ
เอ้ย
แล้วจะ
เอ้ยเก่งจังเลยพวกแกเนี่ย
โอ้โหทำไมผมได้สองตัววะเนี่ยอ้าวบอย
พี่พี่ของผมพี่ของผม
ทุกคนได้หมดเลย
อันนี้
ของผม
โอ้โหแกเหรอเนี่ยบ้านะพี่นึกว่าแบบไม่ได้โชคดีนะได้สองตัวเอ้ยก็ไม่ได้ยากเลยดิคุณพ่อ
เอ้ย ใช่ใช่ใช่
คุณแม่ได้กี่ตัวแล้วเนี่ย
เฮ้ยมาเร็วมาเร็วมาเร็วเร็ว
เฮ้ยคุณแม่โอ้โหโอ้ยคุณแม่
เดี๋ยว
โอ้ย
ไม่
โอ้
แม่
สุดยอดเลย
คุณแม่ว่ายน้ำเป็นเหรอเนี่ยเก่งชะมัดเลย
เฮ้ยได้ได้ได้ ว่ายเป็นว่ายเป็น
อึ๊บโอ้ยแซลมอน
แซลมอนเข้าตัวผมด้วย
อุ๊ย
โอ้ยได้โอ้ยใจเย็นพ่อ
โอ้ย เฮ้ยใครเลยวะแกเหรอ
เดี๋ยวนี้มีกบด้วยเหรอพ่อ
ไม่ใช่คุณพ่อละแต่มา
เก็บ
เอาละ
เนียนอ่ะ
อืม
เต็มสองหูเลยเฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ยปลาปลาปลา
เฮ้ยจะมาเฮ้ยโอ้โหสามตัว
เออนี่วิธีไอ้
เร็วเร็วเร็ว
ไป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 ทำงานต่ออีกที่หนึ่งอีกที่หนึ่งเออที่หนึ่ง
อะ แค่นี้เองเหรอคุณพ่อ
ใช่ใช่อีกที่หนึ่งอันนี้เป็นของของส่วนของแม่นะอย่าแม่แกจะสอนการเกี่ยวข้าว
เอาคุณแม่
ขอบคุณมาก
แปลว่าคุณแม่เกี่ยวบ่อยใช่ไหมคุณพ่อ
ใช่ใช่อยู่แล้วไปพ่อไปละบาย
อย่าตบเลย
เดี๋ยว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 
โอ้ย
แม่น้ำพึ่งมะนาวไปแม่
โอเคนี่เอาเอาเอาพูดไปก่อน ละอัน
ได้ครับอ่า
รอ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 
แล้วก็อ่ามานี่ มาข้างบน
รอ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 
พวกแกก็บ้าอย่างนี้แหละ
รอรอรอ
เมื่อวานสมองไปกระทบกระเทือนกับเก้าอี้เนาะ
แล้วทำยังไงล่ะคุณแม่เนี่ยคุณแม่ไปสอนพวกเราเลยนะเนี่ย
โอเคก่อนอื่นก็เก็บ อ่า ผลผลิตตรงนี้ก่อน ไถ ไถมันไถมัน
ไถไปเลยนะคุณแม่
ก่อนที่จะไถข้าวนะไปไถพ่อก่อนไป
ไม่
ไม่ ไปไหน
โอ้
เราก็ ขอไถก่อนเลยละกัน
ไปไถไป
ไถหมดนี่เลยไหมแม่เนี่ย
ไถหมดเลยไถหมดเลย
อยู่ตรงนี้เองหรือว่าอยู่นู่น ไม่น่าตะโกน เอ่อปลูก
น้องมันแก้วน้องจิ๊บน้องแกง
โอ้ยเดี๋ยวนะ
นี่คุณอยู่ไหนเนี่ยฮะ
เหมือนแม่
พาฉันกลับไปฉันเดี๋ยวเธอโดนแน่
เขียนว่าออกมาแล้วเมื่อกี้นะ
อุ้ยโทษที
แม่รู้ไหมว่าเมื่อกี้ชื่อเมียน้อยหมดเลยอะ
ฮะว่าไงนะ โอเคเดี๋ยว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 แม่เดี๋ยวแม่สอนเสร็จเดี๋ยวแม่จะไปเคลียร์ อย่างหนักเลย
คุณแม่
ใช่ลูกทำถูกมากเลย
ฮัลโหลฮัลโหล
อย่างนี้แหละ
เฮ้ยคุณพ่อเฮ้ยงานก็ไปช่วยทำมันมันมาป่วนเฉยเลย ไงบอย ว่าไงบอยคุณพ่อเขาบอกอะไรมาล่ะ
ไม่รู้อ่ะพี่ เขาเขาพูดอะไรไม่รู้คนพูดอะไร
โอเคทำอย่างนี้เลยนะแล้วก็รอให้ผลิตผลผลิตมันโต เดี๋ยวก็เดี๋ยวแม่ขอไปเคลียร์พ่อก่อนนะ
ได้เลย พวกเราก็
คุณ
เอ็นก่อย
ให้เขาตีกันไปเนาะโอ้ยบอยบอยระวังบอยระวัง
โอ้โลโลโล
โอ้ยคุณแม่คุณแม่ใจเย็นคุณแม่เอ้ยคุณแม่ใจเย็นคุณแม่
โอ้
น่าจะโอเคแล้วไหมบอยตรงเนี้ย เราจะได้ ขนมปังอันเยอะแยะเลยคืนนี้กินขนมปังให้จุใจไปเลยนะบอยนะ
ใช่อิ่มท้องไปเลยแบบ หลับแบบ วงแอร์นอนกลางเตียง
ว่า กลับบ้านไปกินข้าวเที่ยงดีกว่าไปเรารีบเอาผลผลิตให้คุณแม่กันดีกว่าเอาพวกแกอยากกินสินะอ่ะ
พี่ไม้นี่ใจดียังเลย
ไปบอยรีบกลับบ้านของเรากันดีกว่า แกจะไปหาคุณแม่เหรอเนี่ย
นี่แกเป็นใครนี่
บอย
ไม่
เดี๋ยวคุณแม่ดิ
เร็ว
เร็ว
เฮ้ย
ไม่บอย ไม่ บอย
ตายกันให้หมดซะไอ้ผู้ถูกเลือก
แกเป็นใครเนี่ย แก
พวกเจ้าไม่จำเป็นต้องรู้หรอกฉันไปละ
พี่ไม้
ฮ่าฮ่า
แกเข้าไปหาคุณแม่ก่อนเร็ว คุณแม่
เนี่ย เนี่ยมันโอ้โหพี่
คุณพ่อทำไมเขาเป็นอย่างนี้อ่ะบอย <laughs> พวกมึงไปพวกมึงไปนี่ก่อนไม่ไม่ไม่ พวกมึงไปนี่หน่อยเร็ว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 กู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 ถ่ายได้อยู่พวกมึงไปท้ายมันนอนหน่อยลงไปด้านล่างหน่อย บอยรีบลงไปหาคุณพ่อก่อน
โอ้
คุณพ่อครับจะทำใจดีๆไว้คุณแม่
เจ้าจงอยู่รอด
เอ้ย
ต่อไปเออ
แม่
จงใช้ชีวิตต่อไปนะลูก
ทำใจดีๆไว้คุณแม่บอยรีบโทรหาพยาบาลเร็วแล้วตำรวจรถอะไรก็โทรไว้หมดเลยเร็ว
ไม่ เดี๋ยวนี้มีไปล่าโทรศัพท์ผม
คุณพ่อ
เออ
ทำใจดีๆไว้ก่อนนะครับ รถพยาบาลจะมาแล้วคุณแม่
ใช้ชีวิตอยู่อย่างสนุกสนานนะลูก แม่คงอยู่ต่อไปด้วยไม่ได้แล้ว ลาก่อนนะ
พอไปละเออ
พ่ออย่า ไม่นะ
เอาไง
แกจำหน้าคนที่มันฆ่าพ่อแม่ของเราได้ไหม
พี่ โกเลม
แกจำหน้าคนที่ฆ่าพ่อแม่ของเราได้ไหม
จำได้พี่
เดี๋ยวใหม่ สามสองหนึ่งแกจำได้ เกลียดเสียงคางไอ้การไอ้เมื่อกี้แบบ สามสาม
เฮ้ยไปเหลวไปเหลว
อาจารย์อาจารย์
ไปไป
เร็ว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 เกิดอะไรขึ้นเนี่ยตรงเนี้ย
เอาเอาพวกพวกเองอะ เกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยอะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้น
มัน บอยเอ็งเล่าเถอะพี่ เจ็บช้ำเกินไปว่ะแกเล่าให้มันฟังดิ
เอาเอาเอาขึ้นขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
เออ ผมก็ไม่กล้าพูดเหมือนกันพี่
ขึ้นมาก่อนก็ได้เร็ว
ทางนี้ทางนี้
ทางนู้น
คุณแม่กับคุณพ่อผมตาย
อ๋อเหรอโอ้เสียใจด้วยนะ
เอา
โดย
เสียใจด้วย
เออเดี๋ยวฉันจัดการเอง
เออ ใช่
ไม่
ก็คุณจะจัดการศพให้คุณแม่เอาคุณพ่อผมเหรอ
ใช่ตามเจ้าการนี้ไปเลยเฮ้ยเดี๋ยวนี่หมู
เอา เอา
จัดพิธีศพให้คุณแม่กับคุณพ่อด้วยนะ
ตามเลย ได้เลยอย่าสร้างหลุมศพให้โอ้ยเสียง
ขอบขอบคุณมากนะครับ
โอเคงั้นตามมาเลย
เกือบ
ขอบคุณมากนะครับผม แล้วเราจะไปที่ไหนเหรอ
<coughs> เดี๋ยวจะไปสำนัก
แม่ผมตรงนี้เองนะ
สอนนะ ฮะ
คุณพ่อคุณแม่ผมอยู่ตรงนี้ ผมจะเฝ้าคุณพ่อคุณแม่
งั้น ไปนี่ก่อนก็ได้ไปอยู่ที่สำนักของพวกเราก่อนก็ได้
ได้ครับ
ไปไปไป
พวกเจ้าไปกันเลย
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ไอ้ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
เกิด ขึ้นเมื่อกี้ มัน
โอ้โห
แค่ห้านาทีเมื่อกี้เอง คุณแม่ยังอยู่กับพวกเราใช่ไหมบอย
ใช่
เสียใจด้วยนะพวกนายทุกคนทำใจไปแล้ว
ไปที่สำนักคุณหมอได้ <laughs>
ไม่
เราไม่มีบ้านให้กลับแล้วบอย
นั่งพักอะไรก่อนก็ได้ไปเดี๋ยวเดี๋ยวมานะ
ได้ครับ คุณจะไปไหนเนี่ย
<coughs> เดี๋ยวไปหาอาจารย์ก่อนเดี๋ยวไปช่วยอาจารย์เพิ่มอีกที
ได้ครับผมแล้วเราจะเอาไงกันต่อเนี่ย คุณพ่อคุณแม่
รู้พี่
ก็ตายไปแล้วโดยบ้าที่ไหนก็ไม่รู้อ่ะ
จริงแล้ว
ตัวมันดำๆเมื่อกี้ฉันเห็น
ตัวล่ำๆอ่ะ
มันบอกว่าข้าผู้ถูกเลือก เดี๋ยวนะบอยผู้ถูกเลือกเหรอ
ผู้ถูกเลือก
แกจำความฝันนั้นได้ไหม
จำได้พี่
ความฝันที่เราไปอยู่ในโลกใต้น้ำแล้วไปเจอกับใครสักคนนี่แหละตัวใหญ่ๆอ่ะ
เหมือนกันเลยอ่ะ แต่ว่าเขาใจดีกว่า
ใช่แล้วเดี๋ยวนะ ไอเด็กหนุ่มเมื่อกี้มันคนในความฝันนี่
เออ
บอย เราต้องไปถามเขา
แล้ว
ฮัลโหลฉันมาแล้ว ฮะอะไร
คุณเห็น คุณเห็นเด็กหนุ่มม่วงๆเมื่อกี้ไหมครับ
อ๋อเพิ่งทำงานเสร็จไปทางไหนไม่รู้ไปเที่ยวเล่นของมัน
ไปไปอ๋อขอบคุณมากครับ
เออ พวกเจ้าจะไปไหนอะ
ผมจะไปหาไอ้คนเมื่อกี้ไง
อ้าวเดี๋ยวเรียกเดี๋ยวเรียกมันก่อน โอ้บะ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 โบ
อ๋อดู
พลังของมัน
นี่คุณอะคุณคุณชื่ออะไรเหรอคุณ คุณ
คุณชื่อคุณชื่ออะไรเหรอ
ครับ
ไม่ คุณคุณชื่ออะไรเหรอ
เอาชื่อผมชื่อกานทำไมเหรอ
เราไปคุยกันในบ้านดีกว่า
ฉันถามเอ้า
เรื่องนี้มันลึกมาก
เอ้า
กลางคืนแล้ว
คุณจำความฝันบ้าๆนั้นได้ไหม
อ๋อจำได้สิไอ้ที่มีหุ่นหุ่นใหญ่ๆคนใหญ่ๆใช่ไหมที่มันบอกว่าพวกเราคือผู้ถูกเลือกอะไรเงี้ย
อี
ใช่ครับ
เอาเชิญเชิญ
ใช่ครับ
นั่นเป็นคุณใช่ไหม
ฮะ
นั่นเป็นคุณใช่ไหมคนในความฝันนั่นน่ะ
ใช่
คุณจำพวกผมได้เปล่า
จำได้สินี่ใช่ไหม
เอ้ยทานี้พี่ไม้
อย่า เอ๊ะมาตั้งแต่ตอนไหนวะเนี่ย
เอา
เอาถอยถอยถอยหน่อยถอยหน่อยแขกแขก เออ
โอ้
อาจารย์นี่ก็นะ
นี่ฉันมีพลัง
ว่าแต่คุณเป็นใครกันเนี่ย
เออ
อาจารย์นี่ก็นะ
นี่ไปละ
ว่าแต่เขาเป็นใครกันเหรอ
ฮะ ก็เป็นอาจารย์ของฉันเองน่ะช่วยฝึกสอนวิชาต่อสู้
ถ้างั้นฝึกให้พวกเราด้วยสิ
โอ้โอ้ได้เลยโอ้ยเผื่อฝึก
ไว้ผมด้วยครับ
พวกเราจะไปแก้แค้นมัน
ฝึกอย่างนี้ ได้เลย
ผมเกลียดเสียงอาจารย์มากเลยนะอาจารย์
อี
นั่ง
ว่าแต่ยาพวกนี้มันจะทำยังไงเนี่ย
นั่งก่อนก็ได้ <coughs> ถ้าเท่าที่ฉันจำได้นะเอ่อ ที่คนใหญ่ๆตัวใหญ่ๆนั่นน่ะบอกว่าเออเรากินได้แค่ครั้งเดียวอ่ะ
กินได้ครั้งเดียวแล้วเราจะได้พลังอย่างอะไรอย่างนั้นเหรอ
ใช่
ครั้งเดียวต่อชีวิต
พวกนายจะกินเหรอ
ผม ผมจำอะไรไม่ได้เลยในความฝันนั่นน่ะ
ฉันรู้สึกว่ามันอันตราย
จำได้อย่างเดียวก็คือมีตัวลางๆอ่ะ
เอ้ย
โอ้
แล้วไอ้ตัวใหญ่มันมีชื่อ
ย
อ๋อ
ฮะอะไรนะ
ฉันฉันจำไม่ผิดมันชื่อว่าซิก
ซีกเหรอ
ใช่แล้ว
สิ
ทำไมคุณถึงรู้จักพวกมันด้วยเนี่ย
อ๋อฉันหลงในถ้ำมันแล้วมันช่วยฉัน ก็คือเป็นผู้มีพระคุณกับฉันนั่นเองหืม
ซีกซีก แล้วเจ้านั่นมันชื่ออะไรเหรอครับ
จากนั้นนั่นเหรอ มันชื่อกอด
อ๋อเหรอ
ชื่อ
คอร์ส เสียงเนอร์อะ
ก๊อต
อ๋อ
ก็
อ๋อ
ฉันจะฆ่าแก
ทำไมเออ
ใจเย็นบอย เราต้องเก็บความแค้นไว้ในใจ
เก็บไว้เก็บไว้อย่าแค้นมากเลย
อย่าเพิ่งปล่อยมันมา
อย่าปล่อยอารมณ์นะ
โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวฉันจะเรียนสอนพวกเจ้าเรียนการแปลงร่างนะ แล้วก็ฝึก
ว่าแต่
มาก
วิทยายุทธ
เขามาจากไหนแล้วเนี่ย
ฮะ
อาจารย์ของนายน่ะ
หืม
อ่า ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าว
เอ้าเอ้า
เอาแล้วนายไปเจอกันที่ไหนวะเนี่ย
อ่าพอดีฉันเดินหลงทางแล้วอาจารย์เขาก็เก็บเดินมาเก็บเราเนี่ย
เดี๋ยว
คือเก็บนายมาเลี้ยงว่างั้นเออ
อืม
วันนี้ฉัน
โอเคเดี๋ยวค่อยเล่าแล้วกันพวกนายไปนอนกันเลย
ไม่ไหวแล้ว
เออ
อ่ะนอนดีกว่า
ให้ผมนอนที่นี่จริงๆเหรอเนี่ย
ได้เลยเดี๋ยวฉันเฝ้าข้างล่างให้
โควิดไหมเนี่ยพี่
ขอนอนหน่อยนะ
ฮัลโหลตื่นตื่นได้แล้วฮัลโหล เอาเอาพังพังมาแล้ว
โอ้ยโอ้ยอาจารย์
เอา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 
อาจารย์มือหนักไปหน่อยนะเนี่ย
อาจารย์อาจารย์พังบ้านอ่ะอาจารย์
เอาเอาเดี๋ยวจะซ่อมทีหลังก็ได้ไหมนี่ก่อน
เอา
โอ้ย
เอออาจารย์เนี่ย
เออ
อาหารเช้ากูไม่ได้ไม่ได้
โอ้
ขี่เลย
กินเลยอะ
หืมกินกินตอนเช้า
ว่าไงครับท่านอาจารย์
อาจจะ
ผมอยากนอนต่อเลยพี่
จะจะกินข้าวกันก่อนไหมล่ะ
ไม่เป็นไรครับ
อ๋อโอเค ตามฉันมา
อ่ะ
ว่าแต่การฝึกนี่มันเป็นยังไงวะ
ก็อาจจะแบบโหดร้ายหน่อยนะสำหรับพวกนายอะ
เอาตรงนี้เลยละกัน นี่
ต้องควบคุมลมปราณไหมเนี่ยพี่
สมปานวะ
ไม่ใช่ไม่มีแล้ว
อ๋อ
เอาว่าไงครับคุณอาจารย์
เดี๋ยวฉันจะสอนให้ดูนะ เดี๋ยวฉันจะทำให้ดูก่อนเป็นตัวอย่างโอเค
โอเค
ครับผม
ได้ครับ
อย่างเงี้ยเอ้ย
เออ
ทำเสียงเหน่อเนี่ยมันดี
เฮ้ย
เฮ้ย
อืม
เอ้ย
เดี๋ยวนะ
อะอะไร
เดี๋ยว
แกแกรู้ยังเนี่ย
อืม รู้อยู่แล้ว
ฉันน่ะเกลียดเสียงเหน่อจริงๆเลยเป็นมนุษย์เนี่ยเออเฮ้ย
เฮ้ย
เนี่ย
แกกินพลังเข้าไปแล้วเหรอ
ใช่ที่กินพลัง กินไปแล้วแหละ
แต่พวกเจ้าก็มีนี่นะไหน
บอยพวกเราไม่ได้กินเลย
เอ้ยพวกเจ้าไม่ต้องกินก็ได้อันนั้นมันคือถ่าไม้ตายอ่ะนะ
พวกผมกินจะเป็นพวกว่าพวกนั้นเหรอ
อ่าฉันจำไม่ผิดต้องกินใช่ไหมเนี่ยเออใช่ใช่กินกินไอ้ฉันเหนื่อยอ่ะ
เออ กินเหรอ
ฉันเกลียดร่างเออใจนายต้องเปิดฝาขวดแล้วก็กินนะมันกลายร่างเป็นแบบฉันเป็นตลอดชีวิตเลยแหละจนกว่าจะตายอ่ะนะ
โอ้ย
อาจจะเจ็บนิดนึงนั่นแหละ
อ้อ
อาจจะเจ็บหน่อยๆอะ
โอ้
เอาละ
แล้วรูปรูปแบบร่างที่จะเป็นนี่มันเป็นยังไงเหรอ
บอย
อ๋อ กดแป้งร่างสิ
แล้วแต่ความรู้สึกของคนอะในการแปลงร่าง
แปลงร่างยังไงล่ะ
ฮะ ใช่
ไหนอะ
อ้าว
เออ
เฮ้ยสงสัยยังไม่ work เออ
เอ้า ลองลองทำให้เขาเบ่งขี้ดู
เอาเบงเอาเบงเบงอีกอ่ะเบง
ได้ได้
ตอนแรกแค่ก็เบงแค่นั้นอ่าอ่าเฮ้ย
เฮ้ย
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 ว้าว
ได้ผลแน่
โอ้
ไม่เบาเหมือนกันนะเนี่ย
ร่างดีแฮะ
บอย ดีใจในตัวแกเว้ย
เอ้ยโอ้ย
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโห
เอ้ย เฮ้ยน่ากลัวเกินเฮ้ยฉันแพ้ไฟแล้วเนี่ย
ร่างนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเป็นร่างแค้นด้วย
อืม
ใจเย็นบอยเราต้องเก็บไว้ในใจเข้าไว้
เอาละเอ่อวิทยา
แต่ว่าร่างของ
ฮะ
นี่คือใจเย็นใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้วนายใจเย็นส่วนอีกคนใจร้อนแล้วเนี่ยอะไรเนี่ย
ฮะก็ก็ผมมีร่างสองร่างอะเนาะ
นาย
เอาโอ้เออใช่ฉันจำไม่ผิด
ร่างปอกกับร่างถึก
นี่นี่ผมกลายเป็นอะไรไปแล้วเนี่ย
นายเป็นโกเลมยังไงล่ะเป็นเหมือนเจ้าบ้านะที่มันฆ่าพ่อแม่เราไง
จะฆ่ามัน
ใจเย็นบอย
ตอนนี้พวกตอนนี้พวกเจ้าก็มีพลังเหมือนข้าแล้ว
เราต้องเก็บไว้ใน
ข้าไม่ต้องจำเป็นต้องสอนอะไรไม่มากนะก็มันจะมามันจะซึมเข้าในสมองเองอะนะมันเป็นอัตโนมัติของมัน
อืม ยังไงเนี่ยทำไมผมรู้สึกเหมือนเดิมเป๊ะๆเลยวะ
ซึมยัง
แค่แค่เราสูงขึ้นนะพี่
หรือว่า ใช่ รู้สึกเห็นด้านล่าง
อืม
เล็กหมดเลยนะเนี่ย
เอา
ใช่
โอ้แล้วท่าเดินฉันแปลกๆชิบหายเลยเราจะกลายร่างกลับไปเหมือนเดิมได้ไหมครับคุณอาจารย์เดี๋ยวนะนี่มันแก๊งอะไรวะเนี่ย
เอาละเอาเดี๋ยวฉันจะกลายร่างละเดี๋ยวนะ
คุณอาจารย์
ฮะ
นี่ฉันกลับร่างได้
แล้วพวกเราจะกลับร่างได้ไหมเนี่ย
กับร่างได้สิ
ได้สิ ต้องเอ่อ ใจเย็นลงก่อนแล้วก็กลับร่างเอง เอา
ได้
อันนี้ใช้ใจเล่นไม่ลงเอาเออได้เว้ย
บอยทำได้หรือเปล่าเอ้ย
อ่ะได้ว่ะ
ถ้าใจเล่นถ้าใจเย็นไม่ลงนะเดี๋ยวจะอยู่ร่างนั้นตลอดไป
นึกว่าจะไม่ได้ละ
มัน
ขอบคุณมากครับท่านอาจารย์
นี่นี่เอง
มันเป็นกฎข้อห้าม
แล้วผมจะไปฆ่ามันยังไงล่ะ
เอาละไปฝั่งโน้นมันอยู่เมืองโน้นแหละฉันไปสืบมาเมื่อคืน
บอยไปเลยไหม
ต้องจัดแล้วล่ะพี่
พี่พร้อมแล้วแหละ
ผมพร้อมละ
ความสามารถทุกอย่างมันเข้ามาซึมซับในสมองจริงๆนั่นแหละ
แต่ระวังด้วยนะทหารมันเยอะมากเลย
ไม่กลัว
ไม่กลัว
เล่นในหูต้องไปด้วยใช่ไหมเนี่ย
ไปเลย
เอาโอเคได้
คุณเป็นผู้ถูกเลือก
วันนั้นเป็นผู้ที่ถูกเลือกเหมือนกันนี่
<laughs> โอเคโอเคโอเคได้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 
ไว้เจอครับขอบคุณมากครับอาจารย์
ได้เลยเจอกันเดี๋ยวฉันไป
ครับ
ไปเลยนะอาจารย์ผมไม่ก้อนนะ
ช่วย เออ
ดูแลตัวเองดีๆด้วย
ไปเร็ว
ตรงไหนนะ นี่เหรอพี่
เมืองนี้ใช่ไหมคุณการ
ใช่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 เมืองนี้แหละ
แล้วเราจะ หาถิ่นฐานมาได้ยังไงเนี่ยเอ้ย
เออลองถามดูก่อนลองถามก่อน
มีคนเหมือนเราด้วย
ลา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 
เฮ้ยคุณครับ
ฮะว่า
เอ่อ
มีใหญ่
พอจะรู้ มีตัวใหญ่ๆแบบคุณอะร่างแบบคุณดำๆไหมครับ
อ๋อ
ตาแดงๆหน่อย
นั่นสิ
ไอไอไอไ
ใช่
มันชื่อชื่อก๊อตเปล่าวะ
อไอก๊อตล่ะล่ะ
ใช่ใช่ใช่ชื่อก๊อตนั่นแหละ
ครับผม มันอยู่ไหน
อ๋อไอชั่วไอชั่วนั่นอยู่ข้างล่างนี่แหละ
ล่างเหรอ
อยู่ข้างล่างว่ะ
แล้วนี่คุณ คุณมาทำอะไรที่นี่เหรอเนี่ย
อ๋ออพยพมาอยู่ตรงนี้เฝ้าสังเกตการณ์
อพยพ
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ บอกชิบหายแล้วแปลงร่างก่อนดีกว่าไหมเร็วแปลงร่างก่อนทุกคน
มาละ เออ ครับ
เดี๋ยวเลย
ไม่
เออเออ
นี่
เออ
โอ้
กลางข้างหลัง
เออ
นี่คือฐานมาแน่ใจเหรอเนี่ย
น่าจะใช่ละ
โอ้โห
คุณเห็นเจ้ามันไหม
ยังไง
โอ้โห
ยังไงเดี๋ยวแล้วตรงนั้นน่ะ
เนี่ย
ผมว่าแปลงร่างก่อนดีกว่า
มาแปลงร่างแปลงร่างก่อน
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
อึ๊บ
มามามันกำลังดูทีวีอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวฉันไป stealth มันก่อนนะ
บ้านี่ยังนั่งดูทีวีได้ตาหน้าตาเฉยเลยเนี่ย
ชิวจัง เอาไงดีพี่ไหม
เดี๋ยวฉันไป stealth ก่อนเดี๋ยวฉันไป stealth ก่อน
ได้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  บอยข้างๆมันมีพวกโกเลมอยู่
โอเค
อย่ายิงธนูได้ปะ
โอ้ย
บอยพี่ยิงธนูไปแล้ว
ฉัน stealth แล้วฉัน stealth แล้ว
คุณการจัดการมันเลย
เฮ้ย
เออ เออ
พวกแกเป็นไง
อยู่นิ่งอยู่นิ่งไว้อยู่นิ่งไว้ก่อนอยู่
เฮ้ย
อ่านี่
นิ่งไว้ก่อน
เฮ้ยลูกน้องข้า
นี่แหละนี่แหละนี่แน่
จัดการ
นี่แน่
บอยบอยลงมาบอยระวัง
นี่แน่นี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 ่
พี่มา
เฮ้ย
นี่
ไม่
เฮ้ยแกทำอะไรอ่ะไม่นะ
อือ
เออ
หน่อยลูกน้องมันเนี่ย
หายไปยังเนี่ย
มันไปไหนละ
เอ
มันยังไม่ตาย
เฮ้ย ยังไม่ตายยังไม่ตาย
อ
ยังไม่ตาย
ฆ่ามันเร็ว
เอามันเอามันเอามัน
บอยตีมัน
เออ
เอ้ย
มันคงงงเลยว่าเรามามาแล้วฆ่ามันเนี่ยก็เลย
โอ้ฮ่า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 
แกกล้ามาฆ่าพ่อแม่ของฉัน
แก
ตายซ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ฆ่าพ่อแม่
ะ
รู้สึกเหมือนแมน โอ้
เออ
บอยบอย
โอ้
ชิบหายแล้วมันใช้ลูกน้องของมันมา
อืออืออือ
ฆ่ามัน
โอ้รู้ว่ามันกัดเจ็บมากพี่
มันอยู่ไหนเนี่ย
แกตามนู่นนู่นมันอยู่ตรงนู่น
ฮ่าฮ่าฮ่า
มันอยู่ไหน
ไปพวกนี้ให้หมดก่อนเร็ว
ฉันจะตาย โอ้
คุณการมีไหม
โอ้
ไม่นะ
อือ
ไม่นะพี่
อือ อือฉันจะตายฉันตาย
ฮ่าฮ่าฮ่า
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ใกล้หมดแล้วอ่ะ
โอเค
ไอ้
โอ้ยต่อ
ตรงไหน
ระวัง
ไปก็จะฉันไง
นี่ไง
นี่ไงไหน
ล่ะ
ช่วยฉันหน่อย
เออ
ตามมาเอ้ย
เฮ้ย
เร็ว
เออ
เออทำมันทำมัน
ไม่
เออเออ
อือ
เออ
เออ
เฮ้ย
เอ้ยเออ
ยิงมัน
ไม่นะ
เออฉันยิงอยู่
ฉันจะตายอุ้ย
เออ
จบแล้วในที่สุด
เย้
เย้
ล้างแค้นสำเร็จเดี๋ยวเดี๋ยวนะพี่
อะ
นี่ลูกผมเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
ลูกแกเหรอเนี่ย
มาดีตัวเล็ก
เอาละพวกเจ้าทำงานเสร็จแล้ว
แล้วเราจะกลับ เฮ้ยระวัง นี่แกอะ
พี่ไม้อย่าไปตีมันพี่
ถ้าไม่ตีมันก็ฆ่าบอกไอ้การสิแกนี่ไม่รู้
ไอการไปตีมันน่ะ
ฮัลโหลมีใครได้ยินฉันไหม
จะใครอะ
เฮ้ย เสียงใครอ่ะ
ซีกเอง
ซีกเหรอ
อ๋อ
คุณซีกอยู่ไหนล่ะ
ซิก
ฉันอยู่บนสวรรค์ไงเฮ้ยมันคนละเรื่อง
ที่เป็นไททันลิงป่ะ
ไอ้นั่นลิงว่ะ
คุณซีกอยู่ไหนวะเนี่ย
ฉันเฝ้าดูพวกนายอยู่ฉันออกไปไม่ได้หรอก
คุณซีก
ทำไมอ่ะ
เพราะฉันโดนผนึกอะนะฉันจำศีล
อยู่ไหนวะ
โอ้ยระวังบอยยังไงก็ขอบคุณคุณมากเลยนะคุณซีกนะ ถ้าไม่ได้พลังของคุณผมตามแก้แค้นในตัวนี้ไม่ได้แน่นอน
อืม โอ้ไม่เป็นไรไปขอบคุณไอ้เจ้านั่นกับไอ้เนอเนอนะ
เนอเนอ
เนอเนอ
อาจารย์อะนะ
จานเหรอ
อ่านนะ
ใช่แล้ว
ไปเรารีบกลับเมืองกันดีกว่าไปแล้ว
โอเคไป
ไปอาจารย์
ลาลาลา
จาน
อาจารย์
ลาลา
มาเรากลับมา
อยู่ไหนวะ
จาน
แล้ว
พวกเรากลับมาแล้วครับ
เอ๊ะเสียงใครวะ
อาจารย์อยู่ไหนเนี่ย
ไหนดูดูดูอาจารย์ดูดูดู
เฮ้ยยังไงยังไง
เฮ้ยตกปลาไม่ได้เลยโอ้เซ็ง
ยังไงยังไง
อาจารย์
ว่ะเอาเฮ้ย
อาจา
เฮ้ยเฮ้ย
รย์ อาจารย์
เฮ้ยตกใจอาจารย์ตกใจเฮ้ยเอาเฮ้ยไอ้เจ้านี้โดนน้ำไม่ได้เฮ้ยใจเย็น
นี่แหละ
เอาเอาขึ้นขึ้นมาขึ้นมาเอา
บอย
เอาเป็นไงบ้างล่ะเป็นไงบ้าง
โคตรเหนื่อยเลยอาจารย์แต่เราก็แก้แค้นมันสำเร็จแล้ว
อ๋อ
ใช่
ฉันในหัวฉันได้ยินเจ้าซีกด้วยแล้วนะ
ซีใช่เขาบอกว่า
ใช่ครับผม
ให้มาขอบคุณอาจารย์ขอบคุณมากนะอาจารย์นะ
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขอบคุณมากเลย
เอาละตามสบายเดี๋ยวฉันจะเลี้ยงพวกแกเอง
ก่อนก่อนก่อนอื่นพี่ผมว่ากลับบ้านก่อนดีกว่า
เอากลับร่างกัน
ไปกลับร่างกันดีกว่า
เออ
ว่าแต่นะคุณอาจารย์
อ่า ว่า
อย่างน้อยก็ให้ผมได้ดู ศพคุณพ่อคุณแม่สักครั้งได้เปล่า
อ่ะตามมา
อย่างน้อยบอยเราก็ทำสำเร็จทีนะ
ใช่
เอาเชิญเลย
บอยแกดอกไม้มาหรือเปล่าเนี่ย
เอ่
เดี๋ยวดอกไม้ไปให้คุณพ่อคุณแม่ด้วยนะสองดอกนะ
อ
คุณพ่อคุณแม่ครับ
อืม
ในที่สุดพวกเราสองคนก็ได้แก้แค้นให้คุณพ่อคุณแม่ไปแล้วนะ ไว้เจอกันใหม่นะคุณพ่อคุณแม่
อ้าว
ฮะ
ไปทุกคน
ไป
ฮะ
กลับบ้านเรากันเถอะ
ไป
ไปนอนกันดีกว่าฉันเหนื่อยแล้ว
ไปเถอะ ไป
เดี๋ยวฉันจะสอนภาษา
นอนกันดีกว่า
อย่างน้อยก็ที่นี่ก็คือครอบครัวใหม่ของเรานะบอยนะ
เนอร์ให้นะ
เอาภาษาเหนือวะ
ใช่พี่
แต่พวกเจ้าเนอร์เป็นไหม
ตรงนี้ต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่ เออ
ผมเนอร์ไม่เป็น
ผมเนอร์ไม่เป็นนะ
เดี๋ยวฉันไปข้างบนก่อน
ได้เลย
เนอร์พวกง่วงง่วงอะนอนดีกว่า
นอนตรงนี้แหละ
ไปนอน
เอา
เจอกันใหม่นะ
ไป นอนแล้วกัน
เออดีทุกคนไว้เจอกัน
เออ